เก็บค่ะเก็บดูสิคะ เหลืองเชียวค่ะ นี่แหละค่ะเห็ด trattkantarell นะคะ โดนกินบ้างค่ะ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่ ค่ะเพื่อนๆ ไปลุ้นต่อเลยค่ะลุ้นต่อเลยค่ะ ว่าจะมีเห็ดไหมนะคะ หนาวมากเลยค่ะ เราต้องใส่เสื้อตัวนี้มา ไปลุ้นและให้กำลังใจเราด้วยนะคะ มาคนเดียวค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ มองหา นี่ไงนี่จ้ะมันอยู่ห่างๆค่ะช่วงนี้ แต่ขายาวอยู่ ใช้ได้อยู่ เนี่ยใช้ได้อยู่ค่ะ มีเห็ดหนังไก่อยู่นะ เอาค่ะ เขาแล้วไปแกงอร่อยดี ได้สองดอก ไม่แน่ใจมีอีกปะเดี๋ยวหาต่อค่ะ ตรงนี้เยอะอยู่จ้า ก็ มีขึ้นอยู่ จ้ะ สองดอก หนาวค่ะ น้ำมูกมันจะไหลออกมา นี่จ้า โอ้ แก่เลยเนี่ยอันนี้ โดนกินอีกต่างหาก นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า ขายาวอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่จ้า ดูกัน โอ้โห ขา นี่จ้ะ นี่ค่ะ ขาใหญ่อยู่ เลยจ้านี่อู้เยอะเลยค่ะ เยอะเลย เยอะเลย มันอยู่กับขี้ดินมันก็จะ เก็บติดขี้ดินนะคะ ถ้าอยู่บนหญ้ามอสนั้นจะเก็บง่ายหน่อยค่ะ หญ้าอยู่เขียวอะค่ะ นี่จ้ะ กองไว้ก่อน ถ้าเรากำหมดมันจะเละ นี่ค่ะ เห็นไหม <laughs> ขออภัย <laughs> นี่ ต้องเก็บแบบ <laughs> ประคองเลยนะคะ นี่จ้า มันนิ่ม <laughs> นิ่มมากเลย นี่ดอก นี่จ้า โหมันนิ่มมากเลยค่ะ ขออภัยเพื่อนๆจริงๆเลยเก็บเห็ดไปก็นิ่มไป นี่ห่างๆนะ แถวนี้ มีอยู่ค่ะตรงนี้มี ตรงนี้หลายดอกอยู่ นี่จ้ะ เก็บเห็ด <laughs> นี่จ้า เพื่อนๆขายาวมาก นี่จ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆคะดูสิเราเจอ มีอยู่ นี่ แต่ว่ามอง เอาอะไม่เห็นก็ไม่เก็บอะ เท่าที่เห็น นี่ค่ะ ดูเลยค่ะดูเลยดูเลย เพื่อน หลบเลยค่ะหนาว นี่ค่ะ เอาไม่หมด นี่จ้ะ เป็นกอเลยจ้ะนี่ เพื่อนคะเป็นกอเลยค่ะ กองก่อน นี่ค่ะ เป็นกอเลย นี่จ้า นี่จ้ะ คอหักไปหน่อยแต่ก็ใช้ได้ ได้เยอะอยู่จ้านี่ เก็บเลยเก็บเลย นี่จ้า ได้อยู่จ้ะ นี่หลบอยู่ นี่จ้า นี่จ้า นี่ค่ะ ใช้ได้อยู่ เพื่อนดูดูดูค่ะดู นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ อีกดอก เก็บจ้าเพื่อน เก็บค่ะ โอ้ยมันเปราะมากเลยค่ะ ตอนนี้เปราะมาก เพื่อนดู มันอิ่มน้ำมากค่ะ เราไม่กล้ากำเลย หัก เป็นซอกนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันอยู่ตรงนี้อีกค่ะ เพื่อนดู นี่ค่ะ เยอะเลย โอ้แต่เก็บยากมากนะคะตรงนี้ นิ่มก็นิ่มเอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ได้อ่ะ เอาแต่ดอกมัน นี่จ้ะ เก็บค่ะ เราลอยลงมาข้างล่างนิดนึง เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วค่ะ ดูนะคะ กำเยอะไม่ได้นะคะ หักหมด นี่จ้ะ นี่ข้างกระเป๋า โอ้ เละ นี่ดอก นี่จ้ะ ไปดีกว่า นี่จ้ะ นี่ อุ้ย ใครกินข้าวอยู่เปล่า อันนี้เนี่ย แอลลี่แน่นอนเลยกวางใหญ่ ก็เป็นกวางมูทอะค่ะ ต้องเป็นกวางมูทแน่นอน นี่จ้า นี่ขึ้นทางเดินเลยนะคะ โค่นเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ ก้านมัน นี่ดอกจะ อวบเลย กันเลยค่ะ อันนี้ ต้นใหญ่ แล้วก็ต้นน้อยอยู่ด้วยกัน โอ้ยนี่ค่ะ เพื่อนๆดู ดูค่ะ ดู ค่ะ อยู่ขอบเขาเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะ เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้ว เราพูดดังไม่ได้นะ เดี๋ยวไปปรับเสียงเอานะคะ นี่จ้ะ ดูอะไร ดูอะไรอยากให้เห็น เป็นแนวไปเลยค่ะเป็นแนวไปเลย เป็นแนวไปเลย อ๋อขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ